สวัสดีค่ะ สุดค่ะ วริศราพรหมแก้ว วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ที่ประทับใจ แล้วก็อยากจะ บอกต่อให้กับ คนที่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ ก็คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ท้องผูกมากๆเลยนะคะ บางครั้ง 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ยังไม่ถ่ายเลย ก็เลยพยายามหาไฟเบอร์ตามท้องตลาดนะคะ ยี่ห้อต่างๆ มาลองมาทานดู แต่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจ เพราะว่า บางยี่ห้อก็ทานยาก ไม่อร่อย แล้วก็ บางยี่ห้อก็ไม่ได้ผลด้วยนะคะ ก็เลยลองหาไปเรื่อยจนวันหนึ่ง เพื่อนที่รู้จักกันลองแนะนำให้รู้จักกับไฟโตวี่นะคะ ก็ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลเหมือนกับยี่ห้ออื่นๆหรือเปล่า แต่ก็ลองเปิดใจทานดูเพราะว่า มันรสชาติดีมากนะคะ ทานง่ายอร่อย วันแรกที่ทานไปก็คือก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาก็จากที่ไม่เคยเข้าห้องน้ำแล้วถ่ายเลยเนี่ย ก็รู้สึกว่าพอหลังจากทานไฟโตวี่เข้าไปแล้วนะคะ ก็เช้ามาก็ถ่ายปกติ แล้วก็ทำให้รู้สึกดีมากนะคะ ก็เลยทานติดต่อกันมาเรื่อยๆสักระยะหนึ่ง รู้สึกว่าประทับใจไฟโตวี่มาก ก็เลยอยากจะแนะนำให้คนที่มีปัญหาเหมือนกันลองทานดูนะคะ ไฟโตวี่ดีท็อกดีจริงๆค่ะ